Honda Step Wagon นะคะ ตัวนี้นะคะ สองจุดศูนย์ อี แอล ปี สองพันสิบห้า นะคะ คันนี้นะคะมีอะไรพิเศษเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ด้านหน้านะคะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็ที่พิเศษเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะได้ยางใหม่นะคะ ยางมิชลินปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ตัวนี้ประตูไฟฟ้าทั้งสองข้าง นะคะ ด้านในนะคะจะเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำนะคะ ก็ตัวนี้นะคะมีสลูปสลูปเปิดปิดแบบนี้เลยนะคะ พิเศษมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ด้านหลังนะคะ เบาะพับได้แบบนี้เลยนะคะ เหมาะสำหรับการใช้งานอเนกประสงค์ในครอบครัวนะคะ ไปเที่ยวกับครอบครัวนะคะ รับส่งลูกไปโรงเรียนตรงนี้ได้สบายๆเลยนะคะ เลขไมล์วิ่งไปเพียง หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า กิโลนะคะ ตามนี้เลย ใครที่ติดต่อหรือว่าดูมาจากช่องทาง TikTok นะคะ เราลดให้เป็นพิเศษเลยนะคะ เราขายกันเพียงแค่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาที่เบอร์ที่ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะคะ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ